สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มาพบกับช่องสมชายครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันครับผม วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มีเมนูวันนี้ เมนูคอหมูย่างนะครับ คอหมูย่างแซ่บๆนี่นะครับ บวกไส้ มีคอหมูมีเนื้อนะครับนี่เนื้อหมู คอหมูย่าง ก็มีไส้นะครับ ผสมไส้มานี่ไส้ ครับผมผสมไส้คอหมูผสมไส้มา ย่างแซ่บๆ ก็ มีน้ำจิ้ม มาสองรสนะครับวันนี้ น้ำจิ้มสองรส อันแรกก็ จะเป็นหวานนะครับนี่น้ำจิ้มหวานหวาน รสหวานใครชอบหวานก็จิ้มน้ำจิ้มตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ จิ้มหวาน อีกน้ำจิ้มอีกรสหนึ่งมาทางนี้เลยนี่รสเปรี้ยว จี๊ดจ๊าด ใครชอบเปรี้ยวๆจี๊ดๆก็ จิ้มตัวนี้ได้นะครับนี่จี๊ดเลย เปรี้ยวจี๊ดหรือใครอยากจะ เปรี้ยวหวานผสมก็ได้นะครับ ผสมหวานเปรี้ยวผสมลงไปเลย ด้วยกันสองอัน ก็จะได้เปรี้ยวอมหวานนะครับ <laughs> ได้รสชาติอีกแบบ นะครับ ก็ มากินด้วยกันครับ FC ทุกคนมานะครับ แซ่บๆเหมือนเดิมมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมวันนี้ เมนูคอหมูย่าง นี่คอหมูย่าง กับน้ำจิ้มรสเด็ดนี่น้ำจิ้มมีสองรส นะครับ นี่นะครับแซ่บๆดูสีสันน่ากินมากครับเหลืองอร่าม มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกัน ฝากกดติดตามช่องสมชายครับด้วยนะครับ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สมชายด้วยนะครับ จะได้ทำ คลิปหน้ากันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ FC ทุกท่าน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สมชายทุกท่านนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ไปเจอคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ